สวัสดีครับ ก็เจอกันอีกเช่นเคย ก็มาคราวนี้ก็มา นำมาสององค์ มาชวนท่านดู ไม่เน้นพิมพ์นะครับ ชวนดู ท่านดูเส้นทิวใต้ฐานพระ นี่เส้นทิวใต้ฐานนะครับ เป็นเส้นทิวๆแบบนี้ใต้ฐาน นะครับ เนี่ยมองเห็นนะครับใต้ฐานเป็นเส้น เส้นแบบนี้ ไม่ใช่มีสักองค์นะบางองค์ก็ไม่มีนะบางองค์บางพิมพ์ก็ไม่มี แต่ส่วนมากจะเห็น ไม่มากก็น้อย ใต้ฐานนี่ส่วนมากเราจะไม่ได้ดูกัน จะไปดูที่อื่นหมดนี่มาดูองค์นี้นะองค์ องค์นี้องค์นะ นี่ก็ นี่ก็เห็นนะครับเนี่ย เห็นเหมือนกันนะ เนี่ยเป็นเส้นเดียวแบบนี้ แต่ไม่ทุกองค์นะแต่ส่วนมากมี องค์ก็แผ่วๆมั้ง แผ่วๆองค์ก็ไม่มี แต่น้อยองค์นี้จะไม่มี ก็มีมันเหมือนกันหมดนะคล้ายกัน ดูอย่างนี้มันก็ดีนะครับ ให้ดูเกียรดูพิมพ์ดูอะไรมาเยอะแยะแล้วเยอะแล้ว ยังอยู่อีกเยอะเลยที่มันไม่ดู แล้วก็ดูพื้นผิวเลยนะ พื้นผิวของพระ นี่ ดูพื้นผิวนะนี่ พื้นผิวของพระ นะครับ เนี่ย ดูเรื่องผด ดูเรื่องผดหน่อยนี่จะผดเอมีนะครับเนี่ยแต่ไม่มีไม่มาก ก็เห็นอยู่เนี่ยผดเยอะเลยเนี่ยตามพื้นนะ มันเหมือนผดจริงๆนะเล็กๆเล็กๆอยู่ตามผิวผ้านะ นะ เห็นนะ เห็นนะครับ ผดเล็กๆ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  บางองค์ก็มีเยอะบางองค์มีน้อย แต่ด้านแต่ด้านเนี่ยด้านนี้ไม่ค่อยมีด้านข้างข้าง ออกแต่ด้านหลังเนี่ย ไม่เคยมีมีก็มีน้อยไม่เหมือนด้านหน้า นะ เนี่ยไม่เคยมีนะ มีเหมือนกันแต่น้อย เหมือนด้านหน้ามี ด้านหน้าเห็นเยอะ เนี่ยเนี่ย ผดทั้งนั้น แต่ไม่มีผดน้อยก็มีนะไม่ผดมากก็มี ดวง ตรงนี้จะน้อยนะ ตรงนี้จะมีน้อย นี่ มียานก็ตื้นตื้นแบบนี้ ยาน ไม่ใช่พิมพ์นี้องค์นี้ ยานก็ตื้นตื้นเนี่ย ดูผดไม่เคยมีนะองค์นี้ แต่ก็เห็นได้ แต่ไม่มากนะ ไม่เหมือนองค์ตะเกียงตะเกียเต็มเลย เนี่ย ดูนะท่านดู นี่ นี่นะครับตรงนี้มีเยอะนะ นี่ โดยเข้าโฟกัสเลย ไม่เข้าโฟกัสก็จะไม่ค่อยชัดเจนนะเนี่ย ชัดเจนมากเลยไหม ผดทั้งนั้นเลยผดเต็มเลย เนื้อ ผิว เนี่ย อย่างนี้นะ โฟกัส อืม เนี่ยครับ เต็มเลย มีทั้งทุกองค์นะถ้าเนื้อยังดีๆผิวยังดีๆจะเห็น มองเห็นง่าย ถ้าผิวเสียก็อาจจะไม่เห็น ถ้าผิวอย่างนี้นะเห็นเนี่ย องค์ก็มีน้อยองค์ก็มีมาก มีทุกองค์ ถ้าผิวยังดีๆเห็นน้อยบ้างมากบ้างเนี่ย เนี่ย เห็นนะ น้อยมั่งมากบ้างอย่างเนี้ย เนี่ย เนี่ย องค์นี้น้อย แต่องค์นี้มาก อันนี้ก็นำท่านชมมาแค่นี้นะครับ เล็กๆน้อยๆเกล็ดเล็กเกล็ดน้อย โอเคนะครับ ขอบคุณครับ